อย่าวิ่ง
นายบอกว่าจะกลับบ้านพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนเป็นชั่วคราววันนี้เลยกลับมา
พอมีลูกปุ๊บเริ่มคิดถึงบ้านแล้วแต่อย่ากระทบกับงานนะ
หัวหน้าอนุมัติแล้ว
ฉันกำลังดูเมนูของร้านเมืองเสี่ยวซานที่จะจองจัดงานแต่งแต่เลือกไม่ได้สักทีอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วมาเลือกกันนะ
ได้ นี่ สามเดือนแรกยังไม่นิ่งยกของหนักน้อยหน่อย
นี่เขาแอบไปหาข้อมูลมาเหรอ
ปีใหม่แล้วครับ
กินของนายเถอะ
ขอบคุณครับ
สุภาพจัง
อืม
กินเนื้อหน่อย
ครับ
อ๋อ นายกินข้าวก่อนกลับมาใช่ไหม
อืม กินตอนบ่ายแล้วไม่หิว
รุนเรานอนกินให้หมดเนาะ
อืม ครับ
<laughs> ดื่มนมเพิ่มแคลเซียมนะ
อืม
สองวันนี้ฉันแทบจะแช่ในนมแล้ว ฉันไม่ชอบดื่มแบบนี้มาตลอดนะก็รู้นี่
อืม เธอไม่ชอบตั้งแต่เด็ก
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันมั่นใจแกร่งคนอื่นต้องใช้เวลาชินยี่สิบเอ็ดวันฉันทำได้ในสามวันและรู้สึกแย่ถ้าไม่ดื่ม
นี่ ฉันต้องเดินทาง
นานแค่ไหนเหรอ
หนึ่งเดือน
ก็ยังโอเค จะคิดถึงฉันไหม
แล้วจะคิดถึงใคร
<laughs> ค่อยเข้าท่าหน่อย
ล้างหน้าเถอะ
รู้แล้วนะ ขอกอดอีกสองนาที
仍在原地等候，勇敢的把心情说出口，不再辜负与你所有。闭上眼，靠近，感受你温度，在你的世界，我不想要退路。你温暖着我，不再承受孤独。我们的重逢，却回到最初，这一刻好似青春没有落幕。
นี่ฉันรอนายนานแล้วนะ
我仍爱着你，心牵引向归路。
รอฉันทำไม
ผ้าห่มอุ่นๆกับภรรยาที่อบอุ่น เร็ว